เฮ้ยนายน่าเบื่อว่ะ ฆ่าแม่งเลย มีดนี่เป็นอะไรที่แบบว่าฆ่ายากฆ่านานมาก มีอาวุธอื่นไหมอุ้ยโอ้โหเลือดกระฉูดโยกาสวัสดีด้วยนะครับผมทำเป็นใครครับผม V-Rock 8 นานๆนะครับเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรวะ แหมเกมนี้ก็ออกเสียงยากด้วยสิเราก็มาอยู่ในเกมต่อสู้เกมเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น single player นะ multiplayer รู้สึกจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนตบยับเลยครั้งที่แล้วโอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่าเรามาเล่นของ ดินแดนอื่นบ้างดีกว่ามันเป็นดินแดนธงของ สีแดงนะประเทศที่ใหญ่มาก โอเค เรามาเริ่มกันด่านที่3กันเลยดีกว่านะครับ แหมแล้วก็มาเจอพ่อหนุ่มน้อย เอาไงเราใช้ดาบขวานเช่นเคย เดี๋ยวตาหน้าเปลี่ยนอาวุธบ้างดีกว่าแหมใช้ขวานแล้วมันอาจจะน่าเบื่ออุ้ยแขนหลุด จะคิดจะเหลือไหม ใช้อาวุธมาหลาย part แล้วคนบอกโอ๊ยน่าเบื่อว่ะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนอาวุธดีกว่านะ แล้วทางด้านของอาวุธเนี่ยโอ้ย มาเราใช้มีด ดีกว่านะ มีดคู่ โอเค เป็นมีดคู่ ลักษณะมีดคือจะจ้วงจ้วง มาดิ เฮ้ยจุ๊บ เรารู้สึกเราไม่รู้ว่าเรามีโล่หรือเปล่านะ โอเค ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะได้ยินหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงเกมค่อนข้างเบานิดนึงนะ ก็ ให้มันสู้บ้างให้มันสู้บ้าง เฮ้ยนายน่าเบื่อว่ะ ฆ่าแม่งเลย มีดนี่เป็นอะไรที่แบบว่าฆ่ายากฆ่านานมาก มีอาวุธอื่นไหมอุ้ยโอ้โหเลือดกระฉูด โอ้โหยังกับน้ำพลุ น้ำพลุ ไหลจุดๆเลยโอเค มาเซมาเซมาเซ จุ๊บ เอาดิ เอาดิระยะเอาให้เหมาะสม จวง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  โอ้ยเจ็บเจ็บจุงเบยนายเราเจ็บแล้วเนี่ย เอ๊ะ ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้โหมีต้องทำอย่างนี้เหรอเดี๋ยวงั้นดาตาหน้าเอาโล่มาดีกว่า น่าสงสาร งั้นพาไปส่งเยี่ยมโลกให้กันดีกว่า โอเค อันนี้เป็นลูกตุ้ม ลูกตุ้มนะครับ แหม ไม่บอกดิคิดว่าเป็นสั่งคัง พูดแรงๆ เอ้ยจุ๊บ อุ้ยตีนะว่าแรงอยู่ เออเอ้ย แต่ไม่สะใจเท่าขวานกับเนี่ยฟันทีกันคอขาดกันเลยทีเดียว เอาละเรามาใช้ขวานกันบ้างดีกว่า เอ้ยรุนแรง ไม่ต่างอะไรจากประชาชนกับใช้ปืนอ่ะ อุ้ยมาดิ เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยคุมยากคุมยากนิดนึง ไป เอ้ยจะไปไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะมันใช้แหนมต้มจิ๋วอ่ะ เอ้ยเอ้ยจุ๊บ มาดิมาดิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ใช้ยากใช้ยาก เอาเราจะสู้กับคนแข็งแกร่งบ้างเราเปลี่ยนมาเป็นประเทศนี้บินมาเลยนั่นเนี่ย จำเสียตังค์มากกว่า10,000 บาทเพื่อมาต่อสู้กับเจ้าท่านทำให้ข้าพอใจซะเจ้าหนุ่ม จริงแกก็ไม่หนุ่มเลยเนี่ย หน้านายแก่มากเลย <laughs> บูลลี่ ไม่ได้บูลลี่เว้ยแต่พูดความจริง มา ทำให้ฉันพอใจซะไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้ลุงโง่เอามา หมดแรง แล้วโอ้ยโอ้ยมาเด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 มา จุ๊บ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 อ๋อมา ทำเลยเจ๊ จับอุ้ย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 มาดิ สับหัวสับหัว เอ้ย คอถึงกับขาดกันเลยทีเดียว เอาละเอาละเรามันอีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่านะมันเอ๊ะใช้มีดเหรอ โอ้โหใช้มีดกับอะไรอะไอ้ที่เป็นลูกตุ้ม มาเลยมาเลยมาเลยไอ้จึ๊บขวานจามขวานจาม ขวานจามขวานจาม จะจาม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  จามจามจามโอ้ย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  มาเลย มาดิมาดิมาดิ come on come on ไอ้ยฟาดฟาดมาฟาดกลับ มาดิมาดิไอ้ลุงไอ้ลุงลุงโง่ กลับไปนอนกิน ถั่วอยู่บ้านไป อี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  ฟัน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  ฟันฟันขอขาดดิขอขาดขอขาด มาเดี๋ยวทำชาภารกิจให้ขอขาด ลุงลุงคอไม่ขาดอะลุงลุงคอไม่ขาดอะ เอ้ย เอาละเอาละก่อนจบคลิปเรามาเล่นในโหมด multiplayer กันเลยดีกว่า เป็นตาแถมแล้วกันนะ โอเค ดูซิเราจะเจอใคร ฮะใคร ใคร เออ มาดิ มา อุ้ยใช้โล่เหรอ ใช้โล่มาดิใช้โล่ก็มาดิ มาเลยมาเลย มาดิ เฮ้ยจะหมดแรงฮะอย่าหมดแรง อย่าหมดแรง เอ้ย จึ๊บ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  มาดิใช้ขวานใช้ขวานคู่อ่ะผมเป็นคิริตูดเนี่ยไม่ใช่คิริโตะเพราะคิริโตะมันใช้ดาบแต่เราใช้ขวานเนี่ย เอามาเอามาเอามา ใช้โล่กว่าการหนอ กันหัวกันหัวไว้ กันทำไม กันทำไมเสยเสยไม่ได้อีก เสยเสยเสยดิ กันทำไมกันทำไม โอ้โห ต่อรอบสองกันเร็วๆเลย มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิมาเลย มาดิมา จึ๊บ หัว ไหลเป็นน้ำพุเลย โอเคจึ๊บ มาดิเอาโลกันหัวทำไมโลกันหัวทำไมจ๊ะพ่อหนุ่มเอาโลกันหัวทำไม มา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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หมดแรงหมดแรงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิฮะฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดันได้ก็เดียวแล้วเจ๊ะ โอ้ยโอ้โหมันกดมาให้มันกดมาให้เราขึ้นเลย ฮะ ฉันช่วยทำได้คนเดียวเลยเจ๊ะ นะดันบ้าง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 จึ๊บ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 ถอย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 รัวๆเลย โอ้ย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  อุ้ย มันยื้อไปยื้อไป เอ้ย ไหลเป็นน้ำพุเลย อ๋อเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่ลืมกดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อ สนับสนุนช่องเราต่อไปนะครับสัญญาว่าจะทำคลิป ให้ดีกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ see you again tomorrow goodbye.